เหตุการณ์ไทยกัมพูชาเนี่ย ที่เดินมาถึงจุดนี้เนี่ย สถานการณ์พอมันเริ่มเนี่ย โอกาสที่จะคลี่คลายแบบเบ็ดเสร็จนั้น มันไม่ใช่เรื่องที่ง่าย
ครับ
ที่ว่านะครับทั้งสองชาติเนี่ย นะครับจะนะครับจัดการทุกอย่างอย่างง่ายได้ และโดยข้อเท็จจริงนั้นเนี่ยผมก็พูดให้ฟังกันเสมอว่า ผมกับทางสมเด็จฮุนเซน กับนายพลฮุนมาเน็ตในชีวิตนี้ก็รู้จักนะครับมีโอกาสพูดคุยแลกเปลี่ยนต่างกรรมต่างวาระหลายครั้งพร้อมกับคุณทักษิณก็มี หลายครั้ง และผมก็เห็นว่าเนี่ยนะครับสมเด็จฮุนเซนในเรื่องทัศนะทางการเมืองเนี่ยเขาเหนือกว่าคุณทักษิณหลายขุม นายกกับนายกเนี่ยนะครับอีกคนหนึ่งเป็นผู้บัญชาการฐานบก แล้วก็มาเป็นนายกเนี่ยนะครับของเราเนี่ย คุณอุ๊งอิ๊งระหว่างฮุนมาเน็ตนะครับต่างกันอย่างสิ้นเชิง แต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้น ประชาชน กองทัพนั้นนะครับเขาไม่ได้อ่อนแอตามรัฐบาลนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ซีกกัมพูชาเขาแยกแยะ ระหว่างผลประโยชน์ชาติ ต้องมาก่อนผลประโยชน์ส่วนตัว ความรักชาติบ้านเมือง นะครับต้องมาเหนือความรู้สึกส่วนตัว ฝั่งไทยเองนั้นเนี่ย นะครับ ก็ควรที่จะยึดหลักเดียวกัน ว่าเนี่ยนะครับประเทศต้องมาก่อน
อืม
ประเทศไทยต้องมาก่อนที่เราตั้งคำขวัญกันนะ ความสัมพันธ์ส่วนตัวนั้น เป็นเรื่องรอง นะครับและทางกับฝั่งกัมพูชาเขาแสดงเจตนาอย่างชัดเจน ทั้งที่เขาสนิทสนมกับคุณทักษิณมาก นะครับนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ ก็เสมือนว่าเรียกสมเด็จฮุนเซนว่าอากันเสียด้วยซ้ำ
ครับ
ในแวดวงก็เป็นที่รับรู้กันแต่ว่า อย่างไรก็ตามนั้น ความเป็นมืออาชีพในการบริหาร ตอนแรกคุณทักษิณยังชิวๆเนี่ย นะครับจะเปลี่ยนสนามรบไปเป็นสนามตะกร้อ แล้วก็หลังจากนั้นก็ เอาสถานการณ์ไม่อยู่ ท่วงทำนองของนายกรัฐมนตรีก็เฮ้อฮะ นะครับและแม้กระทั่งวันนี้เอา คือเหตุการณ์เกิดที่ตะวันออกตัวเองไปตะวันตก
ครับ
ก็ไม่นะครับก็หลีกเลี่ยงที่จะตอบผู้สื่อข่าวนะครับขึ้นรถไม่ตอบคำถาม และที่สำคัญมันชี้ได้อย่างชัดเจนว่า ทางการไทยทุกอย่างเป็นไปอย่างล่าช้า นะครับการตอบโต้นะครับฉับพลันทันด่วน นะครับกัมพูชากลางคืนเขาก็โพสต์ นะครับเพราะว่า เขาก็รู้ว่าการสื่อสารณปัจจุบันก็ใช้ช่องทางโซเชียลมีเดีย และข่าวในแต่ละสำนักในแต่ละประเทศ นะครับต่างก็ไปรายงานข่าวกัน แต่ของเราเนี่ยนะครับ ทุกอย่างไม่เคยทันการ และก็ดูเนี่ยนะครับที่มันประหลาดก็คือว่า ไอ้ตอนที่นะครับตัวแทนของ รองแม่ทัพภาค 2เนี่ยนะครับ แล้วก็ทางฝั่งกัมพูชาเจรจาคนให้ข่าวคนแรกคือคุณวัฒนานานุ่วม นะครับทางรัฐบาลเนี่ยก็มาอธิบายตามหลัง
ครับ
ว่าไอ้ความสำเร็จทั้งปวงที่พูดเมื่อตอนต้น นะครับเกิดจากนายกไทยไปคุยกับนายกซีกัมพูชาเนี่ย แต่ใครก็ฟังกันไม่ขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในสงครามนี้นะครับในความจริงก็คือสงครามของการสื่อสาร ของการรบเนี่ยนะครับเพียงแค่ว่าเผชิญหน้านะครับเสมอทัดเทียม หรือเนี่ยนะครับ ให้เห็นนะครับว่า ได้มีการเตรียมพร้อม นะครับและไม่ยินยอมระหว่างกันกรอดตรึงแล้ว ที่เหลือเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องของการเจรจา นะครับชาติที่แสดงความอ่อนแอนะครับ คู่เจรจานะครับเขาจะไม่ให้นะครับคุณค่าอะไรนะครับที่จะมาเสมอกัน แต่ว่าเมื่อทางกองทัพเนี่ยสามารถที่จะจัดการได้ภาคประชาชน นะครับก็เสมอกัน นะครับก็ยังไม่ได้สู้รบ แต่ว่านี่นะครับ ความอ่อนแอในส่วนของรัฐบาลนั้น ผมว่าเราเป็นเรื่องที่เราจะต้องคิดอ่านกัน ว่าในบ้านเมืองที่ต้องเผชิญ นะครับกับเรื่องมิติความมั่นคงนั้นเนี่ย นายกรัฐมนตรีเนี่ย นะครับเอาความรู้นะครับส่วนตัวก่อนว่าท่านคิดว่า จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ได้หรือไม่ ถ้าเห็นว่ามันเกินมือ นะครับก็ไม่ควรจะนั่งให้เป็นภาระของประเทศ เพราะสถานการณ์มันจะตาลปัตรนี่ไม่นับนี่นะครับว่า ระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ยผมยืนยันว่าไม่รบเป็นสิ่งที่ประเสริฐ แต่ว่านี่นะครับแต่ละประเทศ ก็ควรจะเคารพใน นะครับในดินแดนระหว่างกัน นะครับบุรพาพของดินแดนระหว่างกันเนี่ย ต่างฝ่ายต้องไม่ลุกล้ำนะครับ เข้ามาระหว่างกัน นะครับไม่ใช่ว่า อีกฝ่ายหนึ่งเสียอีกฝ่ายหนึ่งได้ไม่ใช่ เรื่องนี้นะครับใครก็ได้ไม่ได้นะครับเสียก็ไม่ได้ มันต้องเสมอในเรื่องของดินแดน แผนที่ว่าอย่างไรก็เป็นไปตามนั้นเป็นไปตามหลักนะครับคณะ กรรมการ JBC ที่จะไปตกลงอะไรกันนั้น นะครับที่มันตกลงกันไม่ได้เนี่ยครับยาวนานกันมาเนี่ยเป็นชาติแล้วเนี่ย ก็เพราะเนี่ยนะครับถ้าต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์นะครับมันยังหาตัวลงไว้ได้ก็ต้องอยู่กันไปอย่างนั้น แต่ว่าต้องเคารพหลักการนี้ นะครับแต่ว่าเนี่ยนะครับเมื่อทางการกัมพูชาเนี่ยเขามีความประสงค์จะไปศาลโลก ซึ่งไทยเนี่ยครับก็ไม่ขึ้นกับศาลโลกแล้วนะครับเพราะคนไทยก็เจ็บปวดกรณีปราสาทพระวิหาร แต่อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับความที่ไม่เท่าทันในแต่ละเรื่องราวเนี่ยมันเหมือนกับที่เรียกว่ากฎหมายปิดปาก นะครับการอธิบายที่มันไม่ชัดเจนมาตั้งแต่ต้นนั้นทำให้เรา เสียก็เรียกว่าเสียสถานะในการที่จะเจรจาในเรื่องราวต่างๆแต่ผมก็ยังเชื่อว่าเนี่ยนะครับเรื่องนี้ไม่ได้จบลงโดยพลันหรอก นะครับสถานการณ์ก็จะนำพากันต่อไป เพียงแต่ว่านะครับ ผมเรียนย้ำว่าเมื่อทางการกัมพูชานั้น เขาได้แสดงเจตนาชัดเจน นะครับว่า เรื่องประเทศชาติมาเหนือกว่าเรื่องส่วนตัว นะครับประเทศไทย นะครับถ้าสลัดระหว่างส่วนตัวกับชาติไม่ได้เนี่ย ก็ไม่ควรที่จะมาอยู่ เพราะเนี่ยนะครับ ใครก็ตาม ที่มีทัศนะความคิดเรื่องการขายชาตินั้น นะครับอย่างไรคนไทยก็ไม่ยินยอม
ครับ
และสถานการณ์อันเนี้ยนะครับ คือผมเองก็มองเห็นว่า บางคนเนี่ยนะครับแสดงเป็นความเป็นกูรูแต่เขาไม่เข้าใจอารมณ์ความรู้สึกว่า ประเทศไทยนั้นนะครับ แม้กระทั่งกัมพูชาก็ตาม มันไม่มีใครยินยอม แต่ว่าดูเสมือนหนึ่งเนี่ยนะครับหลักคิดตรรกะโง่ๆนะครับว่าการแสดงความรักชาตินั้น คือการเรียกร้องการรัฐประหารที่ผมพูดเมื่อวันที่7ไว้
อืม
ไอ้ความอ่อนแอของรัฐบาลต่างหาก
ครับ
ที่เรียกการรัฐประหารให้เกิดขึ้นในประเทศไทย แต่พวกเราก็ยืนกรานชัดเจนว่าไม่เอาการรัฐประหาร เพราะนี่นะครับ การเพียงแค่เปลี่ยน นะครับสลับกันมาแบบในช่วงนี้นะครับตั้งแต่2475จนกระทั่งถึงบัดนี้93ปีนั้น เรายังไม่ได้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่มันถูกต้อง
ครับ
นะครับบ้านเมืองยังดำรงปัญหาอยู่เหมือนเดิม นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตาม ผมเองก็เห็นว่าบ้านเมืองมันก็เป็นปัญหา นะครับในแต่ละเรื่องราวกัน มากมาย วันนี้ถ้าเราไม่คิด ที่จะแก้ไขปัญหาของชาติอย่างเป็นระบบ ในการสร้างความแข็งแรงให้กับสถาบันหลัก นะครับทั้ง3+1 ชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนเนี่ย นะครับ ประเทศก็ไม่เปลี่ยนอะไร